สอนลูกจากเด็กยกกระเป๋า เปิดโฉมหน้าลูกสัญญาคุณากร ดู๋ สัญญากับวิธีสอนบุตรชายให้ลองสัมผัสชีวิตคนทำงาน แม้จะมีพร้อมทุกอย่าง ถือเป็นตัวอย่างที่ดีของการเลี้ยงบุตรเลยทีเดียว สำหรับพิธีกรมากความสามารถ ดู๋ สัญญาที่มีพร้อมทุกอย่าง แต่ก็เลือกที่จะสอนบุตรชายให้เรียนรู้ชีวิตแบบคนทั่วไป โดยการให้ทำงานพิเศษในช่วงปิดเทอม ด้วยการเป็นพนักงานโรงแรม แถมยังเป็นการฝึกความอดทนและฝึกวินัยในตัวอีกต่างหาก ซึ่งดู๋ สัญญาได้โพสต์รูปของบุตรชายที่กำลังทำหน้าที่เป็นพนักงานโรงแรม ทั้งคอยต้อนรับผู้ใช้บริการอยู่หน้าเคาน์เตอร์ และเป็นเด็กยกกระเป๋า โดยงานนี้ดู๋ สัญญาเผยว่าตอนนี้เอมอายุ 17 2 ปีแล้วที่ผมทำแบบนี้ เมื่อบุตรปิดเทอม ผมจะให้บุตรหางานทำ หาที่ฝึกงาน ให้ได้รู้จักชีวิตคนทำงาน ต้องตื่นเช้ากลับดึก รถติด เดินทางเองด้วย ระบบขนส่งสาธารณะ อดทน เป็นผู้รับใช้ ให้บริการผู้อื่น ทำงานวันละ 8 ชั่วโมง ให้รู้ว่ากว่าผู้คนจะหาตังมาเลี้ยงตนเป็นอย่างไร และเจ้าตัวยังบอกอีกว่า จริงๆงานที่บุตรทำก็ไม่ได้ลำบากมาก หรือยิ่งใหญ่มากแต่อย่างใด แต่ผมสอนเขาว่างานทุกงานมีคุณค่าเสมอ อยู่ที่แง่มุมมองและกำลังสติปัญญาของเราว่าเข้าใจอย่างถ่องแท้หรือไม่ ผมไม่เคยสอนให้บุตรโตขึ้นไปเป็นเจ้าคนนายคน ถ้าทุกคนเป็นนายหมด ใครจะเป็นผู้ปฏิบัติ แล้วโลกจะขับเคลื่อนอย่างไร แถมบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างเอ็มสันเพชรคุณากร ได้ความหล่อของคุณพ่อดูมาเต็มๆ ตอนนี้หนุ่มเอ็มโตเป็นหนุ่มหล่ออายุ 20 ปีแล้ว ฉายแววเป็นนายแบบมาแต่ไกล ตอนนี้หนุ่มเอมกำลังศึกษาในระดับอุดมศึกษาในเมืองลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา เรียกได้ว่าหล่อดีกรีนักเรียนนอก สำหรับดู๋ สัญญาคุณากร เขาเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเล่นเป็นตัวประกอบในรายการโทรทัศน์ และหลังจากนั้นก็เริ่มเป็นพิธีกรครั้งแรกในรายการ จนกลายเป็นที่รู้จักและโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งตอนนี้เขาอายุ 57 ปีแล้ว แต่ความหล่อของเขามีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่ายิ่งแก่ยิ่งหล่อจริงๆ อีกทั้งยังครองตำแหน่งสุดยอดคุณพ่อดีเด่นแห่งปี เพราะไม่ว่าบุตรชายสุดหล่อ เอ็มสันเพชรคุณากรวัย 20 ปี อยากจะลองหยิบจับทำอะไร คุณพ่ออย่างดูก็คอยสนับสนุนและอยู่เคียงข้างตลอด